สวัสดีครับผม สวัสดีครับ รถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับ รถแต่งไว้ใจผม Eddy นะครับผม วันนี้ครับผมจะพามาชมกับพี่ใหญ่คันหนึ่งนะครับผมนี่เลยฮะ กับเจ้า Ford Everest นะครับผมเป็นตัวท็อปขับ2นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปขับ2 ราคา 1,599,000 นะครับผมแต่คันนี้นะ จัดเปลี่ยนหน้ามาใหม่ แต่งหน้าทาปากมาใหม่ เดี๋ยวผมพาไปชมดีกว่า ว่าคันนี้ หล่อๆมากแค่ไหนนะครับผมนี่ฮะ ยั่วๆครับผมพาไปชมดีกว่านะครับผม โอเคครับสำหรับคันนี้นะครับผมนี่เลยฮะ โอ้โหดูรอบๆคันดูก่อนนะครับเก็บภาพรอบๆคันดูก่อนนะครับผม นี่ฮะเป็นไงบ้างครับผม ตอนนี้ รถรุ่นนี้รู้สึกว่าขายดีมากนะครับผมที่เข้ามานะจากที่ผมรีวิวไปเนี่ยก็คนติดตามมาแล้วก็ มา ติดต่อเข้ามาเยอะมากสำหรับตัวนี้นะครับผมเพราะว่ากระแสตอนนี้กำลังมาเลยครับเป็นตัว Next Gen ตัวใหม่แล้วก็ Everest ตัวนี้นะครับผม Everest ตัวนี้นะก็ ขายดีไปด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะนี่เลยครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาไปชมดีกว่าว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะนี่เลยฮะกับคันนี้นะครับผมมาในชุดหน้า F150 Spider นะครับผมตัวนี้นะมาชุด F150 Spider เห็นไหมฮะ F150 Spider ของเขาจะเป็นไฟตัว C แบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัว C หันออกหันเข้าแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีช่องว่างตัวนี้เป็น F150 Spider นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับนี่ครับ กระจังหน้าสวยๆนะครับผมกระจังหน้าหล่อๆสวยๆสีดำด้านนะครับผมพร้อมไฟหรี่3จุดสีขาวนะฮะ แล้วก็นี่เลยครับผม นี่เป็นไงครับ มาพร้อมกับโคมไฟหน้า Mustang Devil Eye สีแดงนะครับผมนี่ฮะโอ้โหบ่งบอกว่า ดุดันมากมายนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมนี่ฮะ นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นสีขาวมุกนะตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะแล้วก็มี ลายนูนนะตัวนี้เป็นลายนูนขึ้นมานะครับผมเป็นเหมือนอะคริลิกเนาะแต่เป็นสีดำด้านเป็นเอเวอเรสต์นะครับผมนี่ฮะ ครับผมนี่ฮะ ผมไม่รู้ว่ามองแล้วภาพจะลายตาหรือเปล่านะครับผมเป็นที่ไฟ LED ของผมนะครับผมไม่ได้เป็นที่โทรศัพท์ ของพี่ๆนะครับผมนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมนี่ฮะ ข้างล่างก็จะมีไฟตัดหมอกติดตั้งเพิ่มเติมมาเนาะแล้วก็พวกเซ็นเซอร์ต่างๆยังอยู่เหมือนเดิมเซ็นเซอร์ต่างๆอยู่ใช้ได้งานเหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้นะฮะ นี่ครับผมพร้อม ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ด้วยนะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับผม ด้านล่างนะครับมีติดตั้งให้มาเรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้นะครับผมโอ้โห แล้วก็มาถึงด้านข้างนะครับผมตัวนี้ด้านข้างเนาะใส่คิ้วล้อนะครับผมคิ้วล้อตัวนี้สไตล์เขาเรียกว่าคิ้วล้อสไตล์ Raptor นะครับผมตัวนี้นะคิ้วล้อสไตล์ Raptor นะครับผม แล้วก็นี่ฮะมาถึงในส่วนของด้านล่างนะครับผมเป็นล้อ Fuel นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับผมเป็นล้อ Fuel แท้ยาง Fuel นะครับผม ตัวนี้นะฮะ27555 R20 นะครับผม นะฮะตัวนี้ 55 R20 นะหล่อๆนะครับผมล้อ Fuel นะครับพร้อมกับ นี่เลยครับผม นี่ ดูลายสวยๆนะครับ นี่ฮะ55 20นะครับผมตัวนี้ไม่ได้ยกใดๆทั้งสิ้นนะครับผมรถเดิมๆไม่ได้ยกใดๆทั้งสิ้นเนาะขับขี่ก็สไตล์แบบนุ่มนวลมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมแล้วก็มาถึงด้านข้างนะครับผมเห็นไหมฮะ ไฟเลี้ยวของเขาที่หูกระจกของเขาเนี่ยตัวนี้จะอัปเกรดขึ้นมานะครับผม ไฟเลี้ยวตัวนี้อัปเกรดขึ้นมาให้นะเห็นไหมฮะสวยๆนี่เลย ตัวนี้ไฟเลี้ยวจะอัปเกรดขึ้นมาให้แล้วก็พร้อมกับ wrap สติกเกอร์ดำด้าน ครึ่งบนนะครับผมเห็นไหมฮะตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวครึ่งคันนะฮะแล้วก็ด้านบนนะครับผมจะเป็นในส่วนของ wrap สติกเกอร์ดำด้านด้านบนนะครับผมทั้งเซตแบบนี้นะครับเป็นไงบ้างครับผมดูเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นกับตัวรถนะฮะตัวนี้เลย นี่นะครับ แล้วก็มาถึงด้านหลังนะครับผมมาถึงด้านหลังกันเนาะด้านหลังจัดมาในชุดของล้อ Fuel นะครับตัวนี้มาในส่วนของดิสเบรก4ล้อเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ นะครับผมแล้วก็มาถึงด้านข้างนะครับผมมาถึงด้านข้างเนาะ นี่ฮะตัวนี้นะครับผม ใส่ไฟท้ายเป็นไฟท้าย GLC นะครับผมเป็นโคม smoke ครับเป็นโคมดำนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นโคม smoke โคมดำนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับผมพร้อมกับ LED สวยๆนะครับผมแล้วก็มาถึงด้านล่างนะครับผมจัดมาในชุดของไฟตัดหมอกเป็น LED ทั้งเซตเหมือนกันนะครับผมแบบนี้เลย นี่นะครับ เป็นไงบ้างครับผม นี่นะฮะ แล้วก็มาถึงด้านหลังด้านล่างตัวนี้นะ นี่ฮะด้านล่างตัวนี้จะเป็นท่อ HKS นะครับผมตัวนี้เป็นท่อ HKS นะเสียงออกนุ่มๆทุ้มๆหน่อยนะฮะเราไม่ได้ไปยุ่งกับแคทเลยทั้งสิ้นฮะ ไฟไม่โชว์แน่นอนนะครับผมตัวนี้ไฟไม่โชว์แน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม นี่นะครับเป็นไงบ้างครับผม โอ้โห ดูงดงามมากครับสำหรับคันนี้นะครับผมนี่ฮะสำหรับพี่ใหญ่ของเรานะครับผม เอเวอเรสต์ตอนนี้ขายดีมากนะครับผมตอนนี้ขายดีมากนะหลังจากที่หลายๆคลิปที่ผมทำไปนะครับ สำหรับตรงนี้เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในดีกว่าว่าคันนี้หรูหรามากแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปชมนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวผมพาไปชมนะ ประตูเข้าไปพร้อมกันนี่ฮะ นี่ครับผมโอ้โหภายในของเขานะครับผมเป็นเบาะหนังนะฮะแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะเดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ชม ว่าคันนี้หรูหรามากมายนะครับผมเห็นไหมฮะโอ้โห ข้างในทำเป็นสี midnight blue แบบนี้นะครับผมเป็นลายเส้นสีม่วงนะครับผม เป็นไงครับเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับผม นะฮะผมลองปิดไฟนะเดี๋ยวผมจะลองปิดไฟนะครับผม เห็นไหมฮะเวลาเราขับข้างในก็จะเป็นออกสี ม่วงๆแบบนี้นะครับผมเป็นไงฮะ หรูหรา มากมายสำหรับตัวนี้นะครับผมเห็นไหมฮะ นะครับผม โอ้โห นี่ฮะดู เราเก็บรายละเอียดดีมากครับผมสำหรับตัวนี้ด้านข้างนะครับผมแล้วก็มาถึงแผงประตูเห็นไหมดูแผงประตูนะครับผม แบบนี้เลยนะครับผม เป็นไงบ้างครับ หล่อๆแบบนี้นะครับผมกับตัวนี้นะฮะเป็นตัวรองท็อปนะ เป็นตัวรองท็อปนะครับผมเดี๋ยวเราพาชมด้านบนเนาะตัวนี้ก็มีซันรูฟมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ภายในจะเป็นสีดำนะครับ สำหรับตัวนี้นะภายในจะเป็นสีดำเนาะ โอ้โหดุดันมากสำหรับคันนี้นะครับนี่เลยฮะ กับ Ford Everest นะครับผมตัวนี้เครื่องยนต์ 2,000 นะครับผมตัวนี้เครื่องยนต์ 2,000 นะ ตัวนี้ยังไม่ใช่เทอร์โบคู่นะครับผมเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับผม สำหรับตัวนี้นะฮะ180 แรงม้านะครับ สำหรับตัวขับ 2 นะ นี่ฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคันนี้พี่ใหญ่ของเรานะครับผม นะฮะสำหรับคันนี้นะครับผม เป็นพี่ใหญ่ของเรานะครับสำหรับ Ford Everest แบบนี้หล่อๆแบบนี้นะครับลูกค้านะครับผมอยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อรถกับเราได้นะครับเพราะว่าเราสั่งจองออนไลน์ได้แล้วนะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับผมก็ผม Eddy นะฝากช่องทางการติดต่อไว้นิดก็เป็น ช่อง Eddy Ford นะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube ก็เป็น EDDY NO.1 นะครับผมแล้วก็ยังไงอยากให้ผมรีวิวรุ่นไหนหรือว่าสนใจรุ่นไหนก็ทักแชทหรือสอบถามเข้ามาได้นะครับกับผม Eddy นะฮะก็เบอร์โทร 099 นะครับผม 3966351 นะครับผมอยากได้แบบไหนยังไงนะครับผมทักแชทหรือสอบถามเข้ามาได้นะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ด้านบนนะ ยังไงขอบคุณมากจริงๆนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมกันนะครับสำหรับ EP นี้กับพี่ใหญ่เอเวอเรสต์สีขาวแบบนี้นะครับผมยังไงขอบคุณมากจริงนะครับขอบคุณครับ